สวัสดีครับ จริง ๆ วันนี้ผมพูดรอบเดียวนะครับ ขออนุญาตนะครับ แต่ว่าผมจะรวบเรื่องที่ 2 ที่ผมตั้งใจไว้แต่ทีแรกเนี่ยเอามาพูดในรอบแรกด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อโอ๊ตนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ในระดับชั้นปริญญาโทที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็เนื่องจากการสนทนาการเสวนาเนี่ยมันมีอยู่ราว 15 นาทีเท่านั้นนะครับ ดังนั้นการแสดงความเห็นอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่มากนักนะครับ ดังนั้นผมเลยเปลี่ยนทิศทางนิดนึงนะครับ ผมอยากจะออกแนว thought provocative นิดนึงก็คือจะช่วยทุกท่านกระตุ้นคิดนะครับ ได้อะไรติดตัวระหว่างดูหนัง หรือได้อะไรจากการออกห้องประชุมนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าจะ extend จากอาจารย์ลาบด้วยว่าเราควรจะไปไกลกว่าซ้ายและขวาแล้วนะครับ ประเด็นของผมในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของสถาบันนิยมใน 2475 นะครับจริงๆ ผมควรจะพูดเรื่องนิยามของสถาบันสักหน่อยนะครับ ว่ามันคืออะไรเผื่อว่าหลาย ๆ ท่านในที่นี้อาจจะไม่มีพื้นฐานทางด้านรัฐศาสตร์นะครับ สถาบันเนี่ยผมจะใช้นิยามตามของดักลาสนอร์ธนะครับ ซึ่งท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับ ท่านบอกไว้ว่าสถาบันเนี่ยก็คือกฎเกณฑ์ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการที่มนุษย์ยอมรับร่วมกัน แล้วไอ้กฎเกณฑ์เนี้ยก็มา shape พฤติกรรมของเราดังนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราเอาคำว่า สถาบันนิยมไปผูกกับคำว่าอะไร มันก็จะเอาแนวคิดนั้นเนี่ยมาอธิบายเรื่องกฎเกณฑ์นั้นด้วยนะครับ เช่น rational choice นะครับก็คือเอาการวิเคราะห์แบบมีเหตุมีผลมาผนวกกับสถาบันนิยม ก็เป็นสถาบันนิยมมีเหตุมีผลไปนะครับ ทีนี้ พอจะทราบคร่าวๆนะครับ ผมจะ กล่าวถึงเรื่อง regime transition สักหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านระบอบนะครับ ในอดีตเนี่ยมันมีงานอยู่เล่มหนึ่งนะครับ ที่สร้างชื่อให้กับวงการรัฐศาสตร์ แล้วก็พลิกความเข้าใจในวงการรัฐศาสตร์ไปเลยนะครับ ก็คือหนังสือปกเขียวที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับอันนี้นะครับ มันเป็นหนังสือของฝรั่งสองท่านนะครับ ก็คือท่านกิลโมโอดอนเนลกับฟิลิปซีชมิดนะครับเขาศึกษาการเปลี่ยนผ่านที่มันต่างไปจากเดิมหน่อย เพราะว่า เขารู้สึกว่าคำอธิบายทางรัฐศาสตร์เรื่องการเปลี่ยนผ่านระบอบที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่น่าศรัทธาเท่าไหร่ ทำไมถึงไม่น่าศรัทธานะครับ อันนี้ผมจะไล่ความเข้าใจของเด็กนักรัฐศาสตร์ หรือแม้กระทั่งเด็กเศรษฐศาสตร์นิดนึงนะครับ ก็คือว่าเราจะมีกรอบอย่างหนึ่งก็คือกรอบของ modernization เราเชื่อว่าพอมันมีการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับหนึ่ง มันมี คน รู้หนังสือในระดับหนึ่งอะไรแบบนี้ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยนะครับ แต่ว่าทีนี้เขาไป สำรวจดูเนี่ยเขาพบว่าบางประเทศเนี่ยถึงจะมี condition ที่เป็น economic development ที่มันเข้าเกณฑ์แล้วเนี่ยเขากลับพบว่ามันไม่ได้พัฒนาเป็นประชาธิปไตย แล้วเขาก็พบอีกว่าบางประเทศถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ที่ครบตามกรอบ modernization เนี่ยแต่มันสามารถ transform เป็น democracy ได้หรือมันเป็น nation state ในรูปแบบใหม่ได้นะครับเขาเลยรู้สึกว่ามันมีกลไกอะไรบางอย่างที่ไปมากกว่านั้นนะครับเขาก็ไปศึกษาว่าไอ้กลไกเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่นะครับเขาก็พบว่าการเปลี่ยนผ่านเนี่ยมีกลไกสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของ elite นะครับไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งหรือความร่วมมือของ elite ก็ตามเนี่ยมันจะมีส่วนในการเปลี่ยนผ่านระบอบด้วยนะครับ แล้วก็ไอการเปลี่ยนผ่านที่ว่าเนี่ยเขาค้นพบอีกอย่างก็คือว่า Regime transition มันไม่ได้แปลว่าต้องเกิดประชาธิปไตยเสมอไป มันอาจจะ transition จาก autocracy ไปสู่ autocracy อีกแบบหนึ่งแต่ว่า autocracy ทั้งสองรูปแบบนี้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันนะครับ อันนี้เราต้อง ระวังให้มากๆ พอเราพูดกว้างๆว่าเป็นระบอบ autocracy เนี่ยแต่เนื้อในเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน มันมีวิธีฟังก์ชันที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ค้นพบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันมีมรดกจากอดีตเข้ามาด้วย ใช้คำว่า path dependency นะครับคำว่า path dependency เนี่ยคืออะไรนะครับ ผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือว่าในอดีตประเทศที่เคยอยู่ใน USSR หรือว่าอยู่ในโซเวียตเนี่ยเขามีโครงสร้างระบอบการปกครองแบบโซเวียต แต่ว่าหลังพอแยกประเทศไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังใช้โครงสร้างการปกครองของ USSR อยู่ แต่ว่าความหมายบริบทโครงสร้างที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไปนะครับ ทีนี้ เราก็ลองนึกภาพว่าการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มชนชั้นนำหรือความขัดแย้งความร่วมมือของ elite แล้วก็กลุ่มการเมืองอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยพอมันเข้ามาผนวกกับเงื่อนไขอื่นพอดีเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนผ่านขึ้นได้นะครับหรือว่า transition เนี่ยแต่ว่าไอการเปลี่ยนผ่านเนี่ยนะครับมันเป็นโฟกัสของไอ้หนังสือเล่มเขียวเนี่ยแหละก็คือว่า บางคนอาจจะเรียกว่าช่วงต่อรอง หรือเป็นช่วงรอยต่อแห่งการเปลี่ยนผ่านก็ตามนะครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่าพลังของโครงสร้างเดิมที่มีอยู่ในระบอบนั้นเนี่ยมันจะอ่อนพลังลงไปพอสมควร แล้วพอโครงสร้างมันอ่อนพลังลงไปใช่ไหมครับตัวแสดงก็จะมีบทบาทมากขึ้น ตัวแสดงพวกนี้ก็จะแสดงเรียกว่าความสามารถอย่างเต็มพิกัดมากขึ้น เขาบอกว่า ในช่วงนี้ normal politics เนี่ยจะเอามาอธิบายอะไรไม่ได้แล้ว ก็คือว่าทฤษฎีที่เราเรียนมาเนี่ยมันแทบอธิบายช่วง transition ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือว่าตัวแสดงพวกนี้เขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรหรือใครเป็นศัตรูเขาไม่รู้ว่าทรัพยากรอะไรใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงการเปลี่ยนผ่านเนี่ยเขาต้องมองเป็น case by case ไป มันจะไม่มี overall theory ที่เอามาอธิบายว่า transition เมื่อเกิดแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นผมก็เลยยืมคำของ Bible มาก็คือ let there be light นะครับ แง่มุมที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยมันสามารถเอามาวิเคราะห์ 2475 ให้ไปมากกว่ามิติทางวัฒนธรรมที่มันค่อนข้างจะ แพร่หลายอยู่ในความเข้าใจของคนไทยนะครับสำหรับผมเนี่ยประเด็นทางวัฒนธรรมเนี่ยมันตันแล้ว มันไม่สามารถอธิบายอะไรได้อีกแล้ว ผมเอารูปของท่าน อาจารย์นครินทร์ขึ้นมานะครับก็เพราะว่าท่านทำได้ใกล้เคียงที่สุดกับหนังสือปกเขียวเล่มเมื่อกี้นะครับ แต่ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยเป็นส่วนของผมเองไม่ใช่ของท่านอาจารย์นครินทร์นะครับ ผมอยากทดลองเสนอ 2475 ที่มันไปไกลกว่าแค่เรื่องของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์อย่างเดียวนะครับ โดยการเอาทฤษฎีกระแสหลักทางรัฐศาสตร์เนี่ยมาจับบ้างก็คือสถาบันนิยมนะครับ แต่ว่า พูดกันตรงๆก็คือไอ แนวคิดกระแสหลักเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะรังเกียจนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆยังใช้กันยังไม่เต็มศักยภาพเลยนะครับ แล้วก็ในโลกทางวิชาการเขาพัฒนาเรื่องแนวคิดกระแสหลักกันไปค่อนข้างไกลแล้ว แต่ว่าน่าเสียดายที่บ้านเรายังง่วนอยู่กับแนวคิดเรื่องของวาทกรรมหรือของฟูโกอยู่นะครับ ทีนี้เข้าเรื่อง ประการแรกเนี่ยเราต้องมองว่าภารกิจของรัชกาลที่7เนี่ยเขามีเดิมพันสูงนะครับการเปลี่ยนผ่านเนี่ยคือถ้าทำไม่ดีหรือว่าทำผิดพลาดถ้าใช้ภาษาอย่างชาวบ้านก็คือชิบหายนะครับอันนี้เป็นมุมมองจากผู้ปกครองที่เขามี interest ของพระองค์เองนะครับคือมันไม่ใช่ว่า อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในอดีตเนี่ย มันไม่เคยมีพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนที่ใช้อำนาจเด็ดขาดสั่งเปลี่ยนแม้แต่พระองค์เดียวนะครับเรื่องสมบูรณาสิทธิราชย์เนี่ยมันเป็นภาพลวงตาอย่างหนึ่งที่เราต้องทำลายลงได้แล้วนะครับ การเปลี่ยนผ่านที่มีเดิมพันสูงในช่วงรัชกาลที่7เนี่ยในทางรัฐศาสตร์เนี่ยเขามีคำว่า interlocking institution นะครับก็คือว่าเราต้องการสถาบันที่มันทำงานส่งเสริมกันและกันนะครับก็คือนึกภาพง่ายๆว่าเราคงไม่ใช้สมาร์ทโฟนกับคลื่น GSM หรือว่าเราคงไม่กินปลาหมอคางดำกับไวน์แดงประมาณนั้นนะครับในทางสถาบันการเมืองเนี่ยมันก็ออกแนวประมาณนั้นก็คือดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นการถกเถียงในช่วง ก่อน 2475 เนี่ยอย่างน้อยก็ในแวดวง elite นะครับว่า เราจะจัดวางที่ทางของระบอบนี้ไว้ยังไงดีเราจะเอาสถาบันอะไรไว้ตรงไหนนะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงก่อน 2475 เนี่ยมันจะมีร่างรัฐธรรมนูญอยู่ 3 ฉบับนะครับเราเข้าใจว่ามันมี 2 ฉบับแต่จริงๆมันมี 3 ฉบับฉบับแรกเป็นของพระยากัลยาณไมตรีนะครับแล้วก็ฉบับที่ 2 เป็นของพระยาศรีวิสารวาจากับเรมอนด์บีสตีเวนส์แล้วก็เล่มที่3เนี่ย ร่างที่3เนี่ยเป็นของรัชกาลที่ 7 ที่ทรงร่างเองที่หัวหินนะครับจริงๆมันมีทั้ง3ร่างซึ่งทั้ง3ร่างเนี่ยก็มีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไปก็คือร่างที่3เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นร่างที่พระองค์ทรงมั่นหมายว่าจะทำให้ทั้งองคมนตรียอมรับแล้วก็ elite หลายๆคนยอมรับได้เพราะว่ามันดูเนื้อหาแล้วมันค่อนข้างแตกต่างจาก2ฉบับแรกพอสมควรนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็คือเราต้องมองว่าสิ่งที่ร.7ทำเนี่ยมันคือการ liberalization นะครับมันไม่ใช่ democratization มันเป็น step แรกที่สำคัญในการเข้าไปสู่ full democracy ได้นะครับแล้วก็คณะผู้ก่อการเองเนี่ยแกก็ คือพวกเขาก็ทำ liberalization นะครับไม่ได้ democratization แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าปัญหาคือเราใช้คำว่าประชาธิปไตยกันอย่างเฝือเกินไปจนเรา พลาดการวิเคราะห์เนื้อหาว่ามันมีเขาวาง step กันไว้ยังไงนะครับผมยืนยันว่าทั้งร.7แล้วก็คณะผู้ก่อการเนี่ยสิ่งที่พวกเขาทำคือ liberalization นะครับแต่ว่าวิธีการของพวกเขาต่างกันจังหวะต่างกันผลก็ต่างกันด้วยเพราะว่าทั้งตัวแสดงแล้ว interest ที่ทั้งสองฝั่งพยายามออกแบบเนี่ยมันคนละแบบนะครับ เรื่องที่2ก็คือทำไมรัชกาลที่7ต้องทรงร่างรัฐธรรมนูญด้วยอันนี้เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมต้องร่างอันนี้ผมจะ เล่าตำนานปรัมปรากรีกให้ท่านฟังสักเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของยูลิสกับไซเรนนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็คือว่าอูลิสเนี่ยเขาเป็นแม่ทัพ เขาจะพาทัพของเขาเนี่ยไปข้ามไปรบนะครับโดยใช้เรือ ทีนี้ในระหว่างเดินทัพเนี่ยเขาจะเจอสัตว์ประหลาดประเภทหนึ่งที่เรียกว่าไซเรนไซเรนเนี่ยมันเป็นสัตว์ประหลาดที่ร้องเพลงเพราะแบบเป็นเพศหญิงนะครับทีนี้ใครได้ยินเนี่ยก็จะเรียกว่าโหยหาแล้วก็พยายามเข้าหาสัตว์ประหลาดตัวนี้แต่พอเข้าใกล้ปุ๊บก็จะโดนฆ่าตายนะครับยูลิสก็เลยสั่งแก้ปัญหาซะให้เอาขี้ เอาขี้ผึ้งอัดหูตัวเองซะนะครับก็เลยรอดไปประเด็นของเรื่องอูลิสกับไซเลนเนี่ยก็คือว่าการคาดการณ์อย่างมีเหตุผลแล้วก็การมัดมือตัวเองในการบรรลุเป้าหมายบางอย่างนะครับ ที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่า เราจะเห็นว่ารัชกาลที่7เนี่ยทรงกังวลเรื่องมีการมีพระมหากษัตริย์ที่ดีมากนะครับอันนี้เราจะดูได้ทั้งในพระราชบันทึกก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองทุกฉบับนะครับเขาพระองค์ทรง concern เรื่องการเป็น The Good King มากแล้วก็ปัญหาเรื่องของการล่มสลายของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นมรดกจากรัชกาลที่6ด้วยนะครับไม่ว่าเหตุผลนั้นจะเป็นอะไรก็ตามดังนั้นเนี่ย พระองค์เลยพยายามมัดมือพระองค์เองแล้วก็พระราชวงศ์หรือคณะอภิรัฐมนตรีด้วยการผลักดันเรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะครับ พระองค์ไม่ได้มองเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นแค่เครื่องมือในการเปลี่ยนถ่ายระบอบแต่ว่ามันเป็นเครื่องมือในการมัดมือในขณะที่ยังทำได้ด้วยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งก็คือว่า พระองค์เนี่ยเคยไปสหรัฐอเมริกานะครับแล้ว founding father คนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ Alexander Hamilton เนี่ยเขาเขียนใน Federalist Paper ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสายโซ่ที่สำคัญที่คล้องมือพวกเราไว้ในขณะที่พวกเรายังไม่คลุ้มคลั่ง เพื่อที่ว่าในเมื่อวันที่เราคลุ้มคลั่งเนี่ยเราจะไม่ได้ฆ่ากันตายนะครับผมว่าพระองค์ก็อาจจะมองเห็นอะไรแบบนี้บางอย่างเหมือนกันนะครับ อีกแง่หนึ่งก็คือมีช่องว่างอีกอย่างนี้ผมเห็นก็คือว่า เราสามารถใช้ทฤษฎีเกมวิเคราะห์ทั้งก่อนระหว่างและหลัง 2475 ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นมีใครทำถ้ามีก็ขออภัยนะครับแต่ว่าผมหาไม่เจอจริงๆยิ่งช่วงร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีทฤษฎีเกมที่ค่อนข้างชัดนะครับแปลกอยู่ที่ว่ายังไม่เห็นมีใครทำนะครับแต่ทั้งนี้ ในการเปลี่ยนผ่านในช่วง regime transition เนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวแสดงทุกตัวแสดงเนี่ยเขาจะ คำนวณเห็นภาพในอนาคตเป๊ะๆหรือว่าคาดการณ์ได้ถูกต้องทุกอย่างนะครับก็เหมือนคนเราในชีวิตจริงเนี่ยนะครับคือเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตของเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าการมีการันตีบางอย่างเนี่ยก็อาจทำให้เราอุ่นใจได้บ้างในระดับหนึ่งแล้วก็อุบัติเหตุทางประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นได้นะครับก็คือบางอย่างพอมันไม่คาดคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้แล้วมันสามารถไป trigger บางอย่างที่ สิ่งที่คาดเดาไม่ได้แล้วก็ข้อมูลอยู่ไม่พอเต็มไปหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย will power ของตัวแสดงเนี่ยค่อนข้างมีค่ามหาศาลนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามพระราชกระแสของรัชกาลที่7ที่ว่าบางทีเทวดาต้องการให้พระองค์ทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็แสดงถึง will power ของพระองค์ได้ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็หากนึกต่อไปนะครับท่านที่เคยเรียนปรัชญามาอันนี้มันคือมาเคียเวลลี่อย่างหนึ่งที่เขาเขียนในบทการตั้งรับกับกระแสโชคชะตานะครับ โอเคทีนี้ก็ สุดท้ายนะครับผมจะทิ้งประเด็นเล็กๆน้อยๆไว้ให้คิดกันต่อนะครับท่านอาจารย์นครินทร์เนี่ยแกกล่าวว่าการปฏิวัติ 2475 เนี่ยมันเป็นความจำเป็นทางประวัติศาสตร์ที่มันต้องเกิดขึ้นก็คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเพราะว่าเงื่อนไขมันสุกงอมที่จะต้องเกิดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะพาทุกท่านกลับไปหาคาร์ล มาร์กซ์สักนิดหนึ่งนะครับมาร์กซ์แกก็บอกเหมือนกันว่าทุนนิยมเนี่ยจะต้องล่มสลายโดย working class นะครับ เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นทางประวัติศาสตร์เหมือนกัน แต่สิ่งที่มาร์กซ์เสนอไว้เนี่ยมันมี paradox อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ผมจะไปช้าๆนะฮะคิดตามผม ก็คือถ้าการตายของระบอบทุนนิยมมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้วเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ working class ถูกไหมครับ แต่ถ้าไม่ใช้ working class เนี่ย working class ทางคลาสก็ไม่มีความหมายเลย อีกอย่างหนึ่ง ถ้า working class จะเป็นผู้ทำลายทุนนิยม ถ้างั้นการตายของทุนนิยมก็ต้องขึ้นอยู่กับ working class ถูกไหมครับ แล้วถ้า working class ไม่ทำล่ะ มันจะส่งผลอะไรขึ้น มันจะเปลี่ยนแปลงไหม อันนี้ผมลองให้ทุกท่านลองสลับคำกับ 2475 ดูนะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือ ในการศึกษา 2475 เนี่ย นักวิชาการของเราเนี่ยชอบย้อนหาคำอธิบายประชาธิปไตยในปัจจุบันที่มันไม่ไปไหนเนี่ยด้วยการโยนกลับไป 2475 แล้วก็หาว่ามันเป็นการต่อสู้อันยาวนานของระหว่างฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวานะครับ หรือว่าเป็น unfinished journey เราจะเห็นอยู่เสมอนะครับ หรือเขาก็พยายามจะให้จบที่รุ่นเรานะครับ ซึ่ง ผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างคับแคบ แล้วพูดตรงๆมันค่อนข้างเสียศักดิ์ศรีของรัฐศาสตร์ไปหน่อยนะครับ ที่ว่ามันวิเคราะห์ได้ประเด็นที่ไม่ได้ก้าวไกลนัก แล้วไม่สนับสนุนการคิดอะไรมากมายนะครับ ผมเลยคิดว่าเราต้องทะลวง muddy ideology นี้ออกไป แล้วก็การเข้าสู่การศึกษาในเชิงเปรียบเทียบอย่างเต็มรูปแบบกันเสียทีนะครับสำหรับผมเนี่ยคำตอบของการเมืองไทยอยู่ที่ comparative politics นะครับ
อยากจะเรียนถามว่า ถ้าเราให้คะแนนกับ การเปลี่ยนผ่านของรุ่นบรรพบุรุษเราเนี่ย มันไม่มีอะไร perfect แน่นอน แล้วเราก็รู้สึกเสียดายเมื่อผมได้ดู 2475 รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติเนี่ยว่ามันมีสัญญาณที่ดีตอนที่เข้าไปขอพระราชทานอภัยโทษ แล้วก็เป็นบท dialogue ที่ต้องขอบคุณที่ผู้สร้างถ่ายทอดเนื้อความที่รัชกาลที่ 7 ตรัสกับปรีดีว่าใครเขียนแล้วก็มีการยอมรับกัน แต่ก็เสียดายเจตจำนงที่จะร่วมมือกันเนี่ยมันไปไม่ถึงดวงดาว มันก็มาสูญเสียนะครับ จริงๆ อยากให้ประเมินว่าประเทศไทยเนี่ยจัดการกับถ้าผมอยู่บริษัทเอกชนก็เรียกว่า change point management เนี่ยได้ดีไหมครับในการเปลี่ยนผ่านถ้าเทียบกับ benchmark กับเรื่องอื่นๆ อาจารย์เพิ่มศักดิ์บอกว่าใครเกิดทัน 2475 ในนี้ไม่มีทันนะครับ แต่เราทัน 14 ตุลาการเปลี่ยนผ่าน และเราให้คะแนนตัวเองว่าเราจัดการกับ 14 ตุลาพฤษภาทมิฬหรือกปปส หรือพันธมิตรที่ผมก็ต้องโดดเข้าไปร่วมเนี่ยอย่างบริสุทธิ์ใจได้ดีไหมครับ ประเทศไทยจัดการกับการบริหารจัดการเปลี่ยนผ่านได้ดีไหมครับ ขอความเป็นธรรม อาจารย์จิตรกร เฉลยตรงนี้นะครับ ผมขอถามคำถามที่2ต่อไปเลยนะครับ ผมถามรวดเดียวนะ อันนี้ต้องขอกราบเรียน ถามคุณ วิวัฒน์จิรกุลนะครับ คือท่านเคย ให้สัมภาษณ์กับแนวหน้าประมาณสักปลายมีนาที่ผ่านมาว่าแหมพอจบเรื่องนี้แล้ว มีเป้าหมายหรือว่ามีเจตนารมณ์ที่อยากจะทำต่อเพราะว่าผมก็ฟังเมื่อเช้าไปจบเอา2484ก็คือรัชกาลที่7ท่านสวรรคตแล้วเรื่องก็เหมือนกับจะยุติตรงนั้นมันไม่ได้ขยับไปถึง2489ที่คุณวิวัฒน์บอกว่าอยากจะสร้างกรณีสวรรคตนะครับซึ่งผมไม่ได้หมายความว่า ต้องการให้ท่านทำเพียงแต่ว่า ถามเจตนารมณ์แล้ววันนี้ว่ายังมีเจตนารมณ์อย่างนั้นอยู่ไหมครับในเวลานี้นะครับอันนี้ก็ขอเรียนถามทั้งสองคำถามครับกราบขอบพระคุณครับ
โอเคก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็สำหรับประเด็นแรกเนี่ยคือการเปลี่ยนผ่านแน่นอน 2475 เนี่ยมันมีทั้งเจตนาที่ดีนะครับแล้วก็ความมุ่งหมายที่ดีแต่ทีเนี้ยเจตนาที่ดีกับเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันเป็นคนละเรื่องกันก็คือว่าต่อให้มี intention ที่ดีแต่ว่า outcome มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับอันนี้เราต้องเคารพทั้งสองฝ่ายนะครับคือทั้งฝั่งของพระปกเกล้าเองแล้วก็ต้องฝั่งคณะผู้เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับคือทั้งสองฝ่ายมีเจตนาที่ดีหมดแต่ทีเนี้ยในระหว่างทางเดินอันยาวไกลเนี่ยบางทีมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่อาจคาดคิดได้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณาในหลายๆแง่ก็คือว่า coalition ที่เปลี่ยนแปลงกับ coalition ที่ในทาง practical เนี่ยมันเป็นคนละชุดกันซึ่งดังนั้นพอมันเป็นคนละชุดกันเนี่ย ความเข้าใจความอะไรที่ตกลงกันไว้ในทางลับๆเนี่ยมันอาจจะไม่เคลียร์หรือว่า มันมีข้อมูลบางอย่างที่มันไม่ได้ circulate กันมากพอในระหว่างนั้นนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันมีพลังมากพอที่มันไป crack ระหว่างพันธมิตรได้นะครับอย่างเรื่องที่ รัชกาลที่7กับพระปก รัชกาลที่7กับพระยามโนที่ตกลงกันไว้เรื่องสสประเภทที่2เรื่องนี้คณะผู้ก่อการคนอื่นไม่รู้แต่ว่ามันเป็นการันตีให้กับรัชกาลที่7ซึ่งอันนี้มันก็เป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย การให้คะแนนเนี่ยผมไม่อยากให้คะแนนของพวกเขาเพราะว่ามันไม่สามารถประเมินแบบในทางรปสหรือในทางแบบบริษัทเอกชนได้นะครับแต่ทีเนี้ยผมคิดว่า คือมันก็อาจจะกลายเป็นว่าเป็นบทเรียนให้เราอย่างหนึ่งแล้วก็มันเป็นบทเรียนที่ไกลแสนไกลด้วย2475กับ2467นี่มันเกือบ100 ปีแล้วนะครับคำถามคือเราได้บทเรียนอะไรจากเขา100 ปีที่ผ่านมาเนี้ยเราเรียนอะไรบ้าง ที่ผมอยากพยายาม ให้ทุกคนไปให้ไกลมากที่สุดคือว่าเราอย่ายกทุกอย่างไปโทษที่2475ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหรือฝ่ายคณะผู้ก่อการก็ตามเราควรไปให้ไกลแล้วไอ้ช่วงระหว่าง100 ปีมาเนี้ยเราผ่านอะไรมาบ้างแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมาบ้างเราควรที่จะแก้ไขอะไรต่อไปนะครับทีเนี้ยมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า จริงๆเป็นแง่มุมคิดที่ดีนะครับก็คือท่านอาจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของผมเองแกบอกว่าคือในต่างประเทศเนี่ยกว่าเขาจะเป็นระบอบ full democracy หรือเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ลงตัวเนี่ยมันใช้เวลาหลายร้อยปีถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าเป็นที่อังกฤษเองก็ตามเขาใช้หลักเวลา100 ปีขึ้นนะครับแต่ทีเนี้ย ผมเห็นต่างกับท่านนี้หน่อยก็คือว่าโอเคมันกว่าจะ full democracy ก็จริงมันใช้เวลา แต่ทีเนี้ยในยุคที่มัน connect กันมากขึ้น ในยุคที่มันมี information อะไรมากขึ้นเนี่ยเราจะรอขนาด100 ปีขนาดนั้นหรือเปล่า หรือว่าเราจะลงมือทำอะไรบางอย่างเรียนรู้ แล้วก็ทำให้มันเป็น full democracy ที่สุดให้เร็วได้นะครับ ทุกอย่างไม่ใช่ขึ้นกับเวลาอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับความเตรียมพร้อมของเราความรู้ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ 2475 เนี่ยเอามันเป็น information อย่างหนึ่งให้เราเรียนรู้เท่านั้นก็พอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ